ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกม Madness Off-road อีกเช่นเคยนะเกมแนว Off-road ขับรถภาพสวยแหละก็วันนี้เราจะไปเล่นโอ๊ยอันนี้คืออะไร Engine Damage คือเครื่องพังเหรอถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นเครื่องพังอันนี้ซ่อมได้ใช่ไหมโอเค เอาซ่อมฟรีได้เออต้องวิดีโอไว้ก่อนเลยผมไม่อยากดูวิดีโอไปนะ ไม่เอาโอเคยอมเสียตังค์นะเราจะไม่ดูวิดีโอทั้งนั้นนะฮะ โอเคซ่อมเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ ก็เฟี้ยวนะครับอันนี้ผมปรับภาพปรับ medium เหรอถ้าปรับ high เอา30เฟรมพอแล้วเดี๋ยวมันกระตุกเกินนะครับโอเค โหมดออนไลน์ Battle Royale Rank Match Open World โอเคเล่นโหมด Open World แล้วกันนะครับ ตัวนี้ mod อะไรวะผมลืมแล้วน่าจะไปเติมฟรีป่าวะจำไม่ได้วะ เราออกไปดูก่อนที่ แต่เป็น mod แหละ เดี๋ยวเราออกไปดูก่อนมันกดเข้ามาทำไมวะเนี่ย ยังไม่ดูเลยว่า mod อะไรนะมันกดเข้ามาเล่นแล้วแม่งรีบจัด อันว่าดู gameplay ก่อนเผื่อใครไม่เคยเล่นกระตุก กระตุกมาก นี่นะ ภาพมันสวยจริงว่ะอันนี้คือยอมรับเลยเกมภาพสวยมากแต่ขอดูซิว่ามันโปรอะไรวะลืมมันเนี่ยไม่ได้เล่นนานนะฮะ เซ อ๋อมันโปรนี่เป็นโปรเงินนะมันน่าจะไม่ต้องกดซื้อใช่ปะ ไม่ใช่มันเป็นโปรเงินนะผมเข้ามาแล้วมันน่าจะมีเงินให้เลยมันเป็นโปรเงินนะผมไม่ใช่เงินเติมฟรีนะ แต่จะได้ปลดเปลือเติมฟรีเหมือนกันนะว่าไป เนี่ย ไม่ใช่หมดเติมฟรีนะ โอเค บอเป็นหยัง เงินแค่นี้ก็พอละ มันมีโหมดอื่นนอกจากโหมดเล่นคนเดียวปะวะ ถ้ามันมีโหมดถ้ามันมีถ้าสมมติเล่นได้แค่คนเดียวทำไมมันมี player ตรงนี้วะ เริ่มสงสัยแล้วแปลว่าตัวนี้เป็นโหมดออนไลน์ป่ะเนี่ย Battle Royale เนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นโหมดออนไลน์นะอันนี้คืออะไร เฮ้ยเป็นโอเคเราใช้แพ็คได้ด้วยนะกดไปเลย ผมรู้แล้วมันเล่นออนไลน์ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยนั้นผมไม่เคยเล่นมาก่อนน่าจะได้อยู่ ลองเข้าดูสิ นี่ไงออนไลน์จริงด้วยนะครับ ผมว่าแล้ว ผมไม่เคยเล่นออนไลน์นะแต่เล่นเกมไม่มาเนี่ย อาจจะเคยเล่นแหละแต่ลืมไปหมดแล้วไม่มีคนเล่นป่ะเนี่ย น่าจะไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง ต้องรออีกนานแค่ไหนวะ โอ้โหเพราะไม่น่าเล่นได้นะ อาจจะเล่นได้แต่ต้องรอแบบคนเข้ามาแต่แบบน่าจะนานนะแต่ว่าก็ไว้ก่อนแล้วกันนะถือว่าเล่นได้แล้วกันฮะ ทำไมมันนานขนาดนี้วะอุ้ยโอ้โหคะแนนผมมี1,000 คนอื่นเขาเล่นกันเป็นหมื่นแล้วเนี่ย ดูดิ โอเค เดี๋ยวเราดูเลยสิ อันนี้เป็นผมไม่อัปเดตเลยเนี่ยเฮ้ยรถใหม่ คันนี้ไม่สวยดีว่ะ เฮ้ย รถฟรีโอ้โหต้องไปหา mod เติมฟรีมาเล่นแล้วคนดู ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหา mod เติมฟรีนะ เดี๋ยวจะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันเลย mod เติมฟรีนะผมไว้ใจว่าผมลิงก์ที่ผมโหลดมันเอา โอเค คลิปนี้ประมาณนี้กันนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจก mod เติมฟรีเดี๋ยวจะหาเล่นแบบรถใหม่ๆบ้างแอปพลิก็เก่าหมดแล้วเคยเล่นมาหมดแล้วแหละนะพวกนี้ เพื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมีพ่วงด้วย ผมเพิ่งเห็น ต้องเติม หาเติมได้ก็เติมอ่ะ for member เหรออ๋อแปลว่านี้ซื้อได้ใช่ป่ะแปลว่านี้ซื้อได้ เนี่ยมันต้อง small member เนี่ยแปลว่านี้ซื้อได้ โอ้อย่างเก่าเลยน้อง โอเค เดี๋ยวล้างรถหน่อยดิ เยี่ยมนี่ตอนอย่างนี้วะ body add on ช่วงล่างโอ้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเกมนี้ เราเจอกันในคลิปหน้าผมไปละสวัสดีครับ